เนี่ยเป็นวันที่ 1 พฤษภาคม วันแรงงานแห่งชาตินะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานหลายท่านเนี่ยก็ได้หยุดพักผ่อนกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็ต้องขอยกพื้นที่นะครับให้กับนักร้องยาใจคนจนนะครับอันดับ 1 โพลมหาชนนะครับขวัญใจผู้ใช้แรงงาน 3 ปีซ้อนนะฮะแล้วก็อดีตเขาเคยสู้ชีวิตนะฮะกับเงิน 50 บาทในกระเป๋าตังค์ของเขา แล้วตอนนี้เนี่ยก็กลายมาเป็นซุปตาร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเขาจะหอบกำลังใจนะฮะไปให้กับผู้ใช้แรงงานในโรงงานแห่งหนึ่ง ตามไปเลยครับพี่วัตโตะ
ฮัลโหลสวัสดีครับพัทโตะนะครับผม เห็นแล้วใช่ไหมวันนี้พัทโตะมาอยู่ที่โรงงานขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้คือวันที่ 1 พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาตินะครับ ก็เลยตั้งใจว่า NineEntertain จะพาผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ใช้แรงงานเหมือนกัน มาให้กำลังใจพี่น้องที่นี่ ซึ่งคนคนนี้ครับใช้แรงงานมาทุกรูปแบบแล้วนะ เป็นรปภก็เป็นแล้วนะครับ เป็นเด็กห้องน้ำเป็นผู้ช่วยบาร์เทนเดอร์ เคยทำกิจการขายลาบเอง โอ้โห เยอะมาก แต่ไม่ต้องงงนะฮะ ทั้งหมดนี่คือคนคนเดียว วันนี้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่พร้อมจะมาส่งต่อกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกคนที่นี่ ลองเดาสิฮะว่าเขาเป็นใคร เราบุกเข้ามาถึงข้างในโรงงานแล้วนะ อ่ะ ผมว่าผมเจอแล้วล่ะ แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย คุณแต่งตัวไม่ได้มาตรฐานโรงงานเลยนะฮะ ใช้แรงงานหลากหลายหยาดเหงื่อนี่หยดเป็นร้อนๆเป็นร้อยๆลิตรเลยล่ะนะ กี่อาชีพอะไรบ้าง
ตั้งแต่เป็นกรรมกรแบกหาม เป็นยาม เด็กเสิร์ฟ เด็กรับรถ เด็กห้องน้ำนะครับ แล้วก็ เด็กเสิร์ฟนะฮะเด็กเสิร์ฟทุกอย่างเด็กล้างแก้วทำมาหมดแล้วชีวิตนะฮะแล้วก็อาชีพขายลาบขายส้มตำอะไรเงี้ยครับ
ที่ทำเยอะนี่ไม่ได้แปลว่าคืออยากลองนะฮะ คือเพื่อปากกัดตีนถีบดิ้นรน
มันต้องสู้มันต้องสู้เพราะคำว่าจริงๆถามว่า อะไรก็ตามแต่คือแบบว่ามันจะต้องเรียนรู้แล้วต้องเอาตัวรอดอยู่ในสังคมเมืองนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือแบบเพื่อปากเพื่อท้อง
วันที่เงินน้อยที่สุด
ครับ
พกอยู่กี่บาทครับตอนนั้น
ก็อย่างที่บอกครับเหลือจากนะฮะโดน คือนายหน้าเก็บค่านายหน้าไปแล้วก็อยู่พักอาศัยอยู่ที่สำนักงานจัดหางานเหลือเงิน50 บาท50 บาท50 บาทสุดท้ายแล้วไม่มีนอนอาศัยนอนตอนนั้นสุดท้ายคือแบบ
ไม่มีที่พักไม่มีที่นอน
นั่งร้องไห้จนเขาทางลูกสาวเจ้าของสำนักงานเขาสงสารเขาก็ให้ตังค์ให้แล้วกลับบ้านเหมือนเดิม
มีถึงขั้นแบบคิดสั้นไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนั้นไหม
ไม่เคยมี คือถามว่าไม่เป็นไรคือทุกอย่างผมบอกตรงว่าผมคิดบวกไว้เสมอกับตัวเองผมพลังให้กำลังใจตัวเองตลอดว่าวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้เราล้ม นะแล้วก็เสร็จแล้วเราลุกขึ้นใหม่ดีกว่า
ทำไมวันที่ไม่มีแม้แต่เงินจะกินข้าวแล้วไม่มีคนรอบกายให้กำลังใจอีกแล้วนะวันนั้นทำไมถึงสามารถยืนหยัดได้พี่ไมค์
แล้วค่อยๆก้าวไป คือ ไม่รู้คือถามว่ามันเกิดมาแล้วเนี่ยถามว่ากว่าที่พ่อกับแม่จะเลี้ยงเราโตมาค่ะเนี่ยพ่อแม่ลำบากยิ่งกว่าเราอีกไม่รู้กี่เท่าฉะนั้นแล้วเราแค่เจออุปสรรคบางสิ่งบางอย่างเจอปัญหาเราค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปเราอย่าไปคิดสั้นเราอย่าไปถดถอยเราอย่าถึงไปน้อยเนื้อต่ำใจกับโชคชะตาบางทีบางสิ่งบางอย่างเข้าใจว่าคนเราเนี่ยอย่าไปมองอย่าไปเปรียบกับคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จอย่าไปเปรียบกับคนอื่นที่เขา มีชีวิตที่ดีกว่า
ครับ
ฉะนั้นเราณวันนี้ เรามองอย่างเดียวว่าเราต้องมุ่งมั่นสู่วันข้างหน้าเราต้องทำให้ได้ว่าวันข้างหน้าเราจะต้องยืนหยัดอยู่ในสังคมเราต้องทำยังไงให้พ่อกับแม่มีความภาคภูมิใจ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเหตุผลที่เราตัดสินใจเชิญพี่ไมค์
ครับ
มาให้กำลังใจผู้ใช้แรงงานคือจริงๆแล้วพี่ไมค์เคยบอกผมเมื่อกี้ว่าผู้ใช้แรงงานเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องทำงานโรงงานอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับ
ทุกคนคือผู้ใช้แรงงาน
ทุกอาชีพครับแม้กระทั่งคุณจะเป็น ทำงานเป็น ระดับผู้บริหารเป็นวิศวกรทุกอย่างคุณก็เป็นผู้ใช้แรงงานทั้งหมดเราก็คือคนเหมือนกันถ้าวันนั้นผมไม่มีความลำบากไม่มีความยากจนผมไม่มาถึงในวันนี้ครับ
อันนี้ไว้ก่อนอันนี้ดูไม่ใช่ฝีมือพวกเรา
ได้ครับ ไม่ใช่
ให้มืออาชีพเขาทำ
ให้คนที่เขามีความสามารถนะฮะเรายังเห็นได้ครับได้ครับ
ใช่ เดี๋ยวเชิญพี่ไม้เดิน เราจะไปดูกันนะฮะว่าจะร้องเพลงให้ใครฟังบ้าง
ได้ครับนะ
นะรู้จักพี่ไม้ไหมเนี่ย
จากค่ะ
ไม้อะไรไม้พี่รัฐ ไม้ไทสัน
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนร้องรักบนความขาดแคลนอยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ เราเริ่มจากศูนย์ลงทุนด้วยความไม่พอ ความหวังเที่ยวพังเที่ยวก็ ประคองกันสู้เรื่อยมา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ครับพี่ชื่อพี่อะไรครับผมถือให้ผมถือให้ผมถือให้
พี่ไม้หล่อมากค่ะ
ทำไมเหงื่อตกกับพี่
ฮะ เขินมั้งเขินมั้ง
เหนื่อยไหมถามจริงทำมา15 ปี
ก็ มีเหนื่อยมั่งค่ะเป็นบางครั้งแต่ก็สนุกเราก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าเรา
ครับ
แบบว่าเราต้องหาเงินจุนเจือพ่อแม่ครอบครัวแล้วก็เวลาเราเหนื่อยมาเราท้อมาเราก็นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ค่ะ
ครับ โอ้
คนไป
นี่ไปจับมือเขาเดี๋ยวเขาตีมือนะกอดเลยดีกว่า
ขอกอดนิดนึงได้ไหมคะ
อยากจะบอกว่าเมื่อนี้น้องวาด มาอยู่ทำงานนะครับเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณพ่อแม่อันนี้สุดยอดครับ ของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตแบบนี้นะครับแล้วก็การทำงานทุกอย่างคือทุกคนต้องมีแรงบันดาลใจ ผมว่าน้องวาดเขาคิดถูกแล้วล่ะนะฮะและคนอย่างนี้รับรองว่าไม่มีตกงาน มีแต่จะเจริญเจริญ
ไม่ตกงานค่ะเพราะว่าเฒ่าแก่ใจดีค่ะ
เห็นไหมโอ้โหสุดยอด
เสียบสีมา
คนอีสานเนี่ยทำไมขาวจังอะน้องคือขาวจัง
คน ลูกครึ่งไหมลูกครึ่ง
ครึ่งขอนแก่นกาฬสินธุ์นะ
กาฬสินธุ์คนขอนแก่นคนขอนแก่น
แม่นจ้ะ
มาอยู่โรงงานจากปีนึงละ
เหรอ
หนูมาอยู่นี่2 ปีแล้วจ้ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
21ค่ะ
21
21ฮะยังละอ่อนยัง
ละอ่อนละอ่อนละอ่อน
หน้าตายัง
นี่เท่า
หน่อยอยู่
กับลูกสาวพี่เลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่านี่มาทำงานนี่คือเก็บเงิน
เก็บเงินสร้างบ้านค่ะ
เพื่อให้บ้านสร้างบ้านเลย
สร้างบ้านให้พ่อกับแม่
ตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่ค่ะ
ตอนนี้เช่าอยู่ใช่ไหม
อ๋อสุดยอด
อยู่ห้องเช่าอ่ะตอนนี้ก็เป็นห้องเช่าแต่ว่าต่างจังหวัดคือไม่มีบ้านเลย
จริงเหรอแล้วพ่อกับแม่หลังละ
ใช่ค่ะ อยู่กรุงเทพหมดเลยค่ะแม่เสียชีวิตแล้ว
ยุ่งเทียบเลย
รู้ไหมว่าตอนนี้เราทำงานอยู่แต่ตอนนี้มอมแมมเองก็เป็นตัวอย่างให้หลายๆคนเหมือนกันนะ
เยาวชนเลยจะบอกให้
ใช่
เนี่ยผมบอกว่า
มอมแมม
เยาวชนทุกคนเห็นเนี่ยผมว่าต้องเอาน้องมาเป็นต้นแบบ
ใช่
อยากให้สู้ๆกันค่ะคนเราเลือกเกิดไม่ได้ค่ะแต่เลือกที่จะทำได้ค่ะ
สุดยอดเก่งเลยโอ้ปรบมือให้เลยสุดยอดเลย
อย่างนี้แหละมอมแมม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมครับพี่ท่านนี้ครับ ป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ
สวัสดีนะครับชอบศิลปินคนไหนที่สุดนะ
<laughs> พี่ไหม น้องชายไหม
พี่จิตเป็นคนจังหวัดไหนเนาะ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้มาจากร้อยเอ็ดนะครับคนร้อยเอ็ดครับผมโอ้จะมาอยู่โรงงานจากปีแล้วครับพี่
31 ปีแล้วค่ะ
31 ปีครับโอ้โห
มาตั้งแต่เพิ่นสร้างโรงงานใหม่ๆเราก็มาเราก็เพิ่นก็ให้เป็นหัวหน้าเลยตอนนั้นจบปวสมาใหม่ๆเพิ่นก็เลยให้เป็นหัวหน้า
บอก โอ้สุดยอดนะ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าชอบเพลงพี่ไมค์มากได้เพลงพี่ไมค์เพลงไหนเป็นกำลังใจครับ
อ๋อเหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
เอ้า ก็ต้องสักรอบแล้วล่ะแล้วก็สักรอบแล้วล่ะพี่ไมค์
โอ้สุดยอดมาก นะฮะ
ร้องให้ฟังหน่อย
นะเหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนร้องรักบนความขาดแคลนอยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ สู้ๆนะพี่นะ
ค่ะ
ครับไม่ต้องห่วงนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าพี่เดินทางมาถึงจุดหมายนี้ผมว่าทุกสิ่งอย่างพี่
นะ
มีกำลังใจที่มากมายมหาศาลแล้วล่ะคือแบบว่า
ค่ะ
ทำให้ยืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ฉะนั้นแล้วผมว่าสิ่งสำคัญคือแม้จะมีโรคร้ายก็ตามแต่ถ้าถามว่าถ้าเรามีแรงใจเรามีเพื่อนสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจต่อต้านเรื่องโรคร้ายได้ครับ
เจออีกหนึ่งท่านคนอื่นๆเนี่ยเอาพี่ไมค์เป็นไอดอลแต่นี่พี่ไมค์ได้ป้าคนนี้เป็นไอดอล
ยอด
ปานิชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะให้พี่ไมค์ ทำแบบนี้ตลอดไปเพราะว่าเราก็สู้ชีวิตเพราะว่าเราเป็นคนอีสานเราก็ต้องสู้ชีวิตอยู่แล้ว
ครับ ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับ
เรา ขนาดคนต่างชาติเขายังมาทำได้
น่า
พวกพม่าพวกอะไรเขายังทำได้
โอ้เห็นไหม
ด้วย
สุดยอด
คนไทยก็ต้อง
เห็นไหม
ทำงาน
ป้าพูดดีมาก
ใช่
โอ้โหใช่
อันนี้ให้ข้อความนี้ส่งถึงผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศเลยนะ
ใช่ครับฉะนั้นแล้วเราเป็นคนไทยเราได้เปรียบ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่
พี่ไม้สัญญา
เรา
ใช่
นะ
ครับ
ใช่
61ป้านี้ยังทำงาน61 พี่ยังต้องร้องเพลงนะ
ใช่
ค่ะ
ก็
ใช่
ต้องก็ถ้ามีกำลังไหว
ร้องไหม
<laughs> ถ้าเสียงไหว
พี่ไม้ขยันอยู่แล้ว
ครับผม
แกเอาทุกทาง
โอ้ครับขอบคุณครับ
ค้าขายอะไรค่ะ
ครับครับผม
ขอบคุณมากเลยป้านี้เป็นกำลังใจให้แข็งแรงแข็ง
วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณแข็งแรง
ค่ะ
แรงเด้อ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะพาป้านิดไปฟังเพลงจากผมบนคอนเสิร์ตเป็นมินิคอนเสิร์ตนะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมี
ค่ะ
ไปด้วยกันเนาะ
ไปพี่ไม้เดี๋ยวผมพาไปโรงอาหารไป
ไป เก็บเอาไว้ ฮักกัน ซึ่งไม่สาครคนนี้ของอาย แต่กี้แต่ก่อนฮักกันสำใดอยากให้ลองตรองดูจักครา เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนซึ่งไม่สาครอย่าด่วนอย่าฟ้า บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากลับคำสา ลา เจ้าก็เคยขึ้นยังอยู่แม่ ว่าเฮาที่เดิมที่เก่าก็ย้อน บุญพลา พาเฮา รู้สึกคือกัน เราคือหักที่รอที่ฟังในความคิดฮอดมันมีแต่เจ้าผู้เดียวเจ้าผู้เดียวบ่เคยมีใครเข้ามา เจ้าหูบ่ ตั้งแต่เจ้าลาก็มีแต่คำว่าคิดฮอดเด ในความคิดฮอดมันมีแต่เจ้าผู้เดียวเจ้าผู้เดียวถึงเฮาสิห่างสิเจอ อยู่จังใดยังห่วงใยอยู่ดียังถามหา ย้อนยังหักเจ้าลา
และนี่แหละครับกำลังใจที่พี่ไม้มาส่งมอบให้กับผู้ใช้แรงงานทุกคนที่แห่งนี้กับพวกเราชาย NineEntertain นะครับแน่นอนว่าพี่ไม้ได้กำลังใจกลับไปเพียบเลย
สุดยอดครับวันนี้นะครับดีใจมากนะครับบอกตรงว่านะครับกำลังใจวันนี้ครับมันมากกว่าทรัพย์สินเงินทองมันมากกว่าของมีค่าทั้งหลายเพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเนื่องในวันผู้ใช้แรงงานพี่ไม้ครับส่งกำลังใจให้กับแรงงานทั้งประเทศไม่ว่าจะทำงานเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เชิญครับ
ครับก็อยากบอกว่านะครับทุกท่านนะครับเป็นคนสำคัญของประเทศชาติที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับสิ่งสวยงามนะฮะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับล้วนแล้วมาจากฝีมือของและก็ความสามารถของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศครับ
สุดยอดนี่แหละครับขวัญใจผู้ใช้แรงงานผู้ปั้นดินสู่ดาว และวันนี้เขากลับไปพัฒนาดินที่บ้านเกิด
ครับผม
ให้มันรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วย ขอบคุณพี่ไมค์มากๆเลยนะครับ และวันนี้พวกเราทุกคนทีมงาน NineEntertain พี่ไมค์และทุกคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ สุดยอดประมาณ